สวัสดีค่ะ มุงชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะ คุณครูท่านหนึ่งค่ะ เกิดฟิวขาดนะคะ ด่ากราดเลย ด่านักเรียนนี่แหละค่ะ ที่เรียนออนไลน์อยู่บอกว่าทนมามากแล้ว ฉุนหนักเลยค่ะ นักเรียนเนี่ยเข้าเรียนทั้งหมดแค่ 9 คนนะคะ นับเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นค่ะ จากกรณีนี้นะคะ ทางโลก social เนี่ยได้มีการแห่แชร์เป็นคลิปคุณครูผู้หญิงโรงเรียนดังโรงเรียนหนึ่งในจังหวัดนครนายกค่ะ ด่านักเรียนชั้นม.6 นะคะ แบบหยาบคายระหว่างที่เรียนออนไลน์ อย่างเช่น คนอย่างมุงอ่ะ พฤติกรรมอย่างมุงอ่ะ สมควรที่ ได้รับอะไร ถ้าเขาไม่รำคาญ ไม่อยากเห็นหน้าพวกมุงอ่ะ ก็ไม่อยากให้มุงผ่านไปหรอก แต่เทอมนี้อ่ะ ตูบอกเลยว่าตูมีเวลาจะลากให้มึงอ่ะ ติดศูนย์แบบนี้แหละ ตูทนมานานแล้ว ทำตัวแบบนี้ เรียนสภาพแบบนี้ มุงนั่นแหละสมควรที่จะได้เกรดอะไรไปคิดดูนะ ถ้าไม่ใช้สมองก็ใช้หัวแม่ตี คิดก็ได้ ถ้าไม่ใช้หัวสมองก็ใช้หัวแม่เท้าคิดก็ได้ อย่าคิดว่าครูเนี่ยใจดีเดี๋ยวก็ผ่าน รอดูเกรดเทอมนี้ได้เลย พวกไม่เข้าเรียนในวันนี้ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดหรอก มันยิ่งกว่าพวกมึงเยอะ ให้มันลากติดศูนย์เรียนไม่จบก็ได้ สันแบบนี้ไม่ควรจะได้อะไรตอบแทน ดูพฤติกรรมตัวเองบ้าง ความรู้มีอะไรบ้าง ทำพอร์ตไปหลอกมหาวิทยาลัยเขาไม่คิดบ้างหรอ ถ้าไปเรียนจริงๆจะเรียนจบไหม ดีไม่ดีก็ซิ่ว หรือไม่ก็ retire ไปก่อนเลย ซึ่งผู้ปกครองรายหนึ่งค่ะ เมื่อได้ยินเสียงที่คุณครูคนนี้พูดเนี่ย ถึงกับรับไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่สบายใจจึงมีการอัดคลิปเอาไว้ แล้วก็อยากฝากให้ผอ.โรงเรียนจัดการเรื่องนี้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ ลองไปฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
แต่ไม่เรียนก็เหี้ยในเลเวลนึง เดี๋ยวมึงก็คิดว่าเนี่ยอุตส่าห์เข้าเรียนแล้วก็ยังจะมาบ่นนั่นบ่นนี่ มึงคิดว่ามึงเข้าเรียนแล้วมึงมีบุญคุณกับกูเหรอวะ ไม่ใช่แค่มึงมาทำหน้าที่ตัวเองหรอกเหรอ มึงมีบุญคุณกับกูเหรอการที่มึงเข้าเรียนอ่ะมึงไม่ได้ทำเพื่อตัวมึงเองหรอกเหรอวะ มึงนี่โคตรจะคิดเห็นแก่ตัวหน้าด้านเอาแต่ผลประโยชน์สุดๆหน้าที่ตัวเองมึงยังไม่ทำเลย แล้วก็หวังนั่นหวังนี่ ดูพฤติกรรมตัวเองมั่ง สมควรเป็นเด็กม.6 หรือเปล่าอ่ะความรู้มีอะไรมั่ง ทำพอร์ตหลอกๆไปหลอกมหาลัยเขา ไม่คิดสภาพมั่งเหรอว่าไปเรียนจริงๆแล้วมีปัญญาจะเรียนจนจบไหม
เนี่ยค่ะ อย่างที่ได้ยินเลยนะคะ ในส่วนของคุณครูที่ถูกพาดพิงค่ะ ระบุว่าวันเกิดเหตุเนี่ยต้องเข้าสอนในห้องที่มีนักเรียนทั้งหมด 35 คน แต่เด็กมาเรียนอยู่ทั้งหมดแค่ 9 คน ครูโมโหมากเลย แต่ก็พยายามที่จะสอนต่อ ซึ่งครูเองเนี่ยจึงต่อว่าไปตามคลิปนะคะ รวมถึงคุณครูเนี่ยส่งไลน์ในกลุ่มผู้ปกครองบอกว่าจะดำเนินคดีตามพรบคอมพิวเตอร์ และล่าสุดค่ะทางโรงเรียนเนี่ยก็ได้เรียกผู้ปกครองมาพูดคุยหาทางออกร่วมกันแล้วนั่นเองนะคะและนี่ก็คือข่าวไว ThaiNews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม